หนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดในวันนี้กันอย่างเนืองแน่นเช่นเดียวกับพุทธประวัติที่ปรากฏบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกในปัญจาสีสิทธิ์ดังที่ได้พรรณนามานั่นเองนะครับ
ตอนนี้นะครับขบวนที่ท่านได้เห็นนี้เป็นขบวนของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับนำโดยวงดุริยางค์ของโรงเรียนเทศบาล ที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ป้ายประเพณีป้ายคำขวัญป้ายเทศบาลนะครับรวมไปถึงผู้บริหารเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
Float
ท่านนายก
We have
ท่านรอง
is divided into two categories. One is the Business float and or we call เรือพระองค์ and the others we call it is is the river floats of เรือพระ The ceremonial floats like the chariots of the Buddha in the all of them have shown the river floats believe in the local culture expanded to the world of human cuisine and related to the themes and stories of the Buddhist family. Okay, now the Chakra float presented today will be performed and the float with the float which we awarded last years, and also we have the many parade presenting the traditional and local performance in the south of Thailand and the float. Okay, it's coming with the protection of the school of the administrative organization Don Sak, uh, the fourth municipal uh, school marching band ครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงโยธวาทิตซึ่งนำขบวนจากโรงเรียนเทศบาลสี่วัดโพธาวาสสังกัดอยู่ในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ซึ่งในตอนนี้นะครับขบวนวงโยธวาทิตนำขบวนแห่เรือพนมพระต้นขบวนได้เคลื่อนเข้าสู่ถนนสายวัฒนธรรมเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับ
Please give them the loud applause for the marching bands of Surat.
ห้าโรงเรียนด้วยกันนะครับ คือโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง โรงเรียนเทศบาลสาม โรงเรียนเทศบาลสี่ โรงเรียนเทศบาลห้า และโรงเรียนกีฬานครสุราษฎร์ธานีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ซึ่งเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้เล็งเห็นถึงการศึกษานะครับ มีการจัดกิจกรรมและการศึกษาให้กับพวกพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีด้วยดีเสมอมานะครับ
好，那我们现在呢看到了有五所大学校，就是在我们的苏勒他尼府、苏勒他尼市呢，他们看到学生他们的才艺，而且呢也可以参加我们的文化活动。
เป็นที่น่าชื่นชมนะครับ เราได้เห็นชุดแฟนซีนะครับ ซึ่งตกแต่งประดับประดาด้วยเรือพนมพระนะครับ ในชุดสีส้มนะครับ ซึ่งขออธิบายอย่างนี้ครับว่าสวัสดีครับ ชุดสีส้มนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นสีส้ม เนื่องจากสีส้มเป็นสีประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับ และนำมานะตามมาด้วยป้ายจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับชุดตัดเย็บด้วยผ้ากรมพัดอย่างสวยสดงดงามด้วยผ้าพื้นสีส้มซึ่งเป็นสีประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีตัดด้วยสีฟ้าและสีเขียวน้ำทะเลอันบ่งบอกว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นมีภูมิประเทศที่ติดกับทะเลสมดังชื่อเมืองที่ว่าเป็นเมืองร้อยเกาะนั่นเองครับ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ Okay, so actually we have the students from many universities that enjoyed this ceremony as well. So that is quite very uh, beautiful and also.
ขบวนแห่เรือพนมพระนะครับซึ่งจะมีพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ร่วมแรงร่วมมือและร่วมใจกันชักลากเรือพนมพระกำลังจะเคลื่อนผ่านถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้นะครับอีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้บริเวณถนนคนเกษมยาวไปจนกระทั่งถนนหน้าเมืองพาข้ามไปด้วยพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากที่มาเฝ้าแหนแห่พระพุทธองค์นะครับซึ่งเราเชื่อว่าเสด็จมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันนี้คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับและชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มาร่วมกันต้อนรับเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขบวนที่กำลังเข้าสู่ถนนสายวัฒนธรรมนะครับคือขบวนเรือพนมพระจากวัดโพธาวาสครับ
The first for uh, the first one is Congress from Potawat Temple.
วัดโพธาวาสเนี่ยนะครับเป็นวัดที่สำคัญของเมืองสุราษฎร์ธานีมีพระเกจิซึ่งเป็นปูชนียบุคคลที่ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเคารพนับถือนั่นคือหลวงพ่อกล่อมนะครับหลวงพ่อกล่อมเป็นเทพเจ้านะครับแห่งลุ่มแม่น้ำตาปีหลวงพ่อกล่อมเนี่ยนะครับเป็นอาจารย์เป็นครูนะครับอาจารย์ของหลวงพ่อพัฒนารโทซึ่งมีชื่อเสียงทางด้านเพ่งเพ่งกสิณไฟนะครับวัดโพธาวาสเป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองมาในสมัยก่อนนะครับการจะเข้าเมืองสุราษฎร์ธานีคือเมืองบ้านดอนนั้นจะต้องข้ามสะพานมาตรงบริเวณโรงแรมวังใต้นะครับวัดที่อยู่ทางฝั่งโน้นนะครับที่ไม่ใช่ฝั่งเมืองเราจึงมีวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งคือวัดหน้าเมืองเมื่อข้ามฝั่งเข้ามาแล้วเราจะเจอวัดแรกนั่นคือวัดโพธาวาสและหลวงพ่อกล่อมนี่เองนะครับที่เป็นผู้ผลักดันให้มีการแข่งเรือยาวประเพณีในสมัยนั้นโดยมีการแข่งที่บริเวณลำน้ำตะปีที่บริเวณริมน้ำวัดโพธาวาสในสมัยต่อมานะครับเมื่องานยิ่งใหญ่มากขึ้นเราจึงย้ายที่แข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานมาที่บริเวณแม่น้ำตะปีเกาะลำพูนะครับ
Okay, the next presentation is from Potawat Temple. Potawat Temple was established in seventeen.
คมวันตาของอีน้องเที่ยวงานชักพระที่สุราษฎร์ธานี ครับพบกับผมเทพสิงห์ทองแก้วครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้นะครับซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการ ครับฝ่ายภูมิภาคภาคใต้นะครับผอสมชายชมพูน้อยผอนันทวันสิริโภคพัฒน์นะครับผอสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีครับโนราหรือว่าโนรานะครับ แปลว่าไก่นะครับคำว่าโนราตะกี้ที่ขึ้นท่านะฮะที่ขึ้นท่าต่อเติมเรียกว่าท่าพระจันทร์ทรงกลด
ท่าพระจันทร์ทรงกลดนะครับซึ่งสวยงามเหมือนพระจันทร์ทรงกลดจริงๆครับอาจารย์เทพศิลป์ครับ
ครับผม นะฮะ
Uh, the, the following pattern is performing the Nora or Nora dance. Nora is a dance of traditional folk performing art that is popular in some regions of Thailand.
กษัตริย์ครับ
เพราะฉะนั้นโนราจึงถือว่า ทรงเครื่องสถิตทีพาภรณ์อย่างกษัตริย์นั่นเองนะครับและเป็นองค์ความรู้อย่างที่ว่ามรดกภูมิปัญญาการร่ายรำต่างๆในภาคกลางนะครับก็มีต้นแบบมาจากท่ารำจากท่ารำมโนราเช่นเดียวกันเลยนะครับ
ครับผม มโนรา the lead of by the traditional of the North Indian including on Island. The story of Manora หมายความว่า The name of
วนอับอัปสรเป็นเรศนะครับซึ่งเป็นการไร่รำของ นางรำนะครับจาก ขบวนแห่เรือพนม
All the dancers of Potharan Pothawan Temple.
来自波塔万国寺的舞蹈家。
และนี่นะครับมีในส่วนของนางรำแล้วก็จะมีการประโคมดนตรีนะครับซึ่งถือว่าเป็นการประโคมเฉลิมฉลองในวาระที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมายังโลกมนุษย์นะครับชาวเมืองต่างฟ้อนรำแหนแห่กันอย่างสนุกสนานนะครับในวันนี้เราจะเห็นว่าขบวนนางรำเฉพาะขบวนนางรำครับอาจารย์เทพศิลป์ครับอายุน่าจะนับพันปีทีเดียวครับ
ร่วมพันปีนะครับมาด้วยแรงศรัทธานี่คืออัตลักษณ์ของงานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ถ้า ถ้าอยู่ที่บ้านไม่มีแรงครับแต่พอชักพระ
ใช่
มือเอ่ยแขนเอ่ยขาเอ่ยเป็นท่ารำอย่างดี
เตรียม เตรียมตัวตั้งแต่ตีสองครับ
บางท่านเนี่ยแต่งหน้านะครับตั้งแต่ตีสองแต่ตื่นตั้งแต่ตีสิบเอ็ดเมื่อคืนแล้วครับคือไม่ได้นอนครับเพราะว่าวันนี้ปีละครั้งลุกขึ้นมาแต่งหน้าทำผมร่ายรำฟ้อนรำกันอย่างสวยสดงดงามนะครับ เราเห็นเลยว่านี่คือการร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจถือว่าเป็นศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระบวรพุทธศาสนานั่นเองนะครับ
As we can see the senior here are very healthy and very, very young at heart. They prepare this for like maybe eleven p m at night yesterday. And today they are still wake up and they are excited to be here
แหม วันนี้
and also to welcome the Lord Buddha.
นะครับ สนุกสนานคึกคืนมากนะครับ ขบวนแห่กลองยาวนะครับของวัดโพธาวาสมีการร้องอย่างสวยสดงดงามแล้วก็ระทึกครึกโครมนะครับ
ครับซึ่งนำโดยนะท่านเจ้าอาวาสวัดโพธาวาสครับ
เป็นการ ลากเรือพนมพระไม่มีใครทำหน้าบึ้งเลยยิ้มเห็นแต่ไกลนะครับ เพราะทุกคนมาร่วมกันต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยวแล้วก็มาร่วมกันรับ ครับที่เราเห็นนี่เราเรียกว่างอนรถนะครับ ซึ่งงอนรถถือว่าเป็นธงชัยในพระศาสนา หากมีการสู้รบนะครับ อาจจะยังไม่เห็นทัพหลวง แต่เมื่อเห็นงอนรถแล้ว เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้ฮึกเหิมนะครับของทุกท่านนะครับ ก็พร้อมนะครับสวยสดงดงามสีฟ้าม่วงนะครับ เหมือนกับเรือพนมพระของวัดโพหวายที่ตกแต่งในปีนี้ด้วยพญานาคสีม่วงเช่นเดียวกันครับ
那下一个游行呢，来自波丸国市，大家可以看到他们现在穿的就是五彩缤纷的传统，我们的传统服，叫做他们的或者英语呢叫ไทยดาน fabric。
Okay, so actually, may I inform you about the, the Buddhist flag float.
ครับ ตอน นี้
Can be divided into three main parts.
ท่านนายอำเภอ
From the middle part and the
นายอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับท่านชูศักดิ์
กาญจนดิษฐ์นะครับก็มาร่วมงานด้วยนะครับในวันนี้นะครับ
ท่านนายอำเภอภูนะฮะ
อย่างที่เราได้กล่าวนะครับ วันนี้ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี สิบเก้า อำเภอนะครับ ต่างมาแห่พระนะครับที่ถนนประจำเมืองแห่งนี้นะครับ เรามาร่วมกันทั้ง สิบเก้า อำเภอ เพราะนั้นเนี่ยพ่อเมืองพ่ออำเภอของทุกอำเภอก็มารวมในที่นี้เช่นเดียวกันนะครับ
Part is on the of the or umbrella. And also in the middle part is one the float of the Buddha image. It still displays the Buddha image on the float. Okay, the rear area, the rear area.
กัน
ตรงนี้เป็นลักษณะของการประยุกต์นะฮะที่เรียกว่ากินรีนะฮะความจริงมโนราโนรานะครับนั่นก็คือ
Temple.
กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่งานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาว จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับปีนี้ครับพี่น้องอุ่นหน้าฟ้าขังครับยังมีนักท่องเที่ยวนะครับที่มาจากเชียงใหม่
แต่ปีนี้นะครับนักท่องเที่ยวจากที่อาจารย์เทพศิลป์ได้กล่าวนะครับมาจากทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆนะครับมาร่วมกันท่องเที่ยวประเพณีชักพระที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้มาดูความยิ่งใหญ่ของชุมชนนะครับ
แล้วนอกจากนักท่องเที่ยวนะฮะที่ที่ผมเอ่ยถึงนั่นคือติดต่อผ่านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีนอกจากนี้นะครับยังมีจากทั่วสารทิศนะฮะเมื่อเช้าไปทานกาแฟด้วยกันก็ไปเจอนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและอีกหลายคณะครับที่ได้เจอกันครับ
โอ้มาจากกรุงเทพมีหลายคณะนะครับ
และที่น่ายินดีครับบอกเลยครับพี่น้องครับว่าสุราษฎร์ธานีไม่ว่าจัดงานอะไรก็ตามแต่ราคาห้องพักราคาร้านอาหารต่างๆปกติครับมีแต่จะลดเพื่อต้อนรับทุกท่านครับไม่ได้เพิ่มแน่นอนครับ
เราไม่มีการเพิ่มมูลค่าเพื่อฉวยโอกาสเชื่อกันว่า พระพุทธรูปใน ซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถของวัดพระโยกเนี่ยนะครับสมัยก่อนการสร้างอุโบสถก็ยังไม่มั่นคงเหมือนสมัยนี้นะครับมีการตั้งประดิษฐานพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระพุทธประธานโดยตั้งไว้บนหินเพราะฉะนั้นด้วยสภาพดินฟ้าอากาศด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่มั่นคงถาวรจึงเห็นว่าพระเนี่ยโยกได้จึงเป็นที่มาของวัดพระโยกนะครับในปัจจุบันวัดพระโยกนี้นะครับมีอาณาเขตเนี่ยกว้างขวางมากถามว่าเพราะอะไรถึงกว้างขวางเพราะว่าวัดพัฒนารามพระอารามหลวงที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของวัดพระโยกโดยสมัยก่อนเป็นเปลวนะครับชาวสุราษฎร์เรียกว่าเปลวหรือป่าช้าของวัดพระโยก
Also, they come with the Klong Yao percussion that is very loud, but with the joy, the joyful, the joyful of the percussion as well.
ขบวนนางรำนะครับของวัดหน้าเมืองมาในชุดผ้าปะเต๊ะนะครับสวยสดงดงามในสีชมพูนะครับแล้วก็ผ้าลูกไม้ขาวอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าถ้าเกิดว่า เห็นผ้าลูกไม้สีขาวก็เป็นเครื่องบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องแต่งกายของชาวเมืองสุราษฎร์ธานีแต่โบราณว่าไปทำบุญไปวัดนั่นเองนะครับแล้วก็มาในส่วนของนางล่าพนมพระกินคนเพราะในสมัยก่อนเนี่ยเรือเนี่ยเบรกไม่ได้สวัสดีนะครับพี่เกมประธานชุมชนดงตาลขับเรือพนมพระวัดหน้าเมืองด้วยตัวเองนะครับทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเด็กอยู่ใกล้กับหัวเรือเบรกไม่ได้ก็จะได้รับอันตรายบาดเจ็บจึงมีคำพูดว่าเรือพนมพระกินคนนะครับ
ครับ ซึ่งมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอาจารย์โหน่งซึ่งยังมีอยู่ถึงปัจจุบันนะครับแถวเสวียนก็คือการลากเลื่อนโดยไม่มีล้อนะฮะ
ครับ ครับ อันนี้เรียกว่าเรือพระบกนะครับซึ่งเรือพระบกเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะไม่มีล้อโดยเรา ได้ค้นพบนะครับว่า ประเพณีชักพระไม่ได้ลากกันเฉพาะในเดือน สิบเอ็ด เท่านั้นที่เรายิ่งใหญ่เนี่ยคือในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจะมีการลากพระชักพระนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นสุราษฎร์ธานีที่สุราษฎร์ธานีมีอยู่สองวัดนะครับคือวัดท่าเตียนที่อำเภอท่าฉางนะครับแล้วก็อีกวัดหนึ่งนะครับที่วัด นะครับสองวัดนี้ที่เราจะลากกันในเดือนห้าหรือเดือนห้าแล้งเพราะเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งครับว่านะครับถ้าไม่มีล้ออย่างที่อาจารย์เทพศิษย์ได้กล่าวไว้ การลากเรือพระหรือการชักพระเนี่ยนะครับ ลากทั้งในน้ำลากทั้งในแม่น้ำลากทั้งในเรือกสวนไร่นา แล้วก็ลากทั้งบนถนนในการสัญจรทางบก ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถอธิบายได้ว่าขึ้นอยู่กับการประยุกต์นะครับในบริบทสภาพแวดล้อมที่มีการแปรเปลี่ยนไปนะครับของพ่อแม่พี่น้องผู้คนนะครับ
ขบวนต่อมานะครับเป็นขบวนนะฮะจากสายการบินไทยแอร์เอเชียครับ
ในปัจจุบันนั้น แอร์เอเชีย แหมผู้ที่ถือป้ายเนี่ยน่ารักมากนะครับในชุดของสายการบินแอร์เอเชียนะครับซึ่งเป็นสายการบินที่บินตรงนะครับจากกรุงเทพมหานครมาสู่จังหวัดสุราษฎร์
นะฮะเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะครับของสุราษฎร์ธานีนะครับคือการที่เรามาร่วมชักลากนะซึ่งก็ไม่ได้นะฮะขัดศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนะฮะเพื่อได้ร่วมบุญกันแต่ว่าตรงนี้นะฮะขยับกันนิดหนึ่งนะฮะเพื่อได้ภาพที่สวยงามครับขอบคุณครับ
ก็เป็นเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านเองด้วยนะคะค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
น้องสาวอีสานสาวอุบลมาให้พวกเราหนุ่มๆชาวสุราษฎร์ธานีได้ยลโฉมนะครับ
ออกภาษาถึงสุราษฎร์ธานีครับ
ครับและที่อยู่บนสามล้อชาวอีสานชาวอุบลครับท่านปลัดจังหวัดอุบลราชธานี
นี่คือส่วนของพื้นที่สุราษฎร์ธานีครับ
ลงมาเลยครับตกเท่าไหร่น้ำก็ไม่ท่วมเพราะตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านดอนครับ
ครับนี่คือพี่น้องชาวอีสานที่อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะร่วมขบวนกับรถต้นเทียนวัดสุทัศนารามด้วย
สวัสดีครับน้องๆครับผมดีเจโจภาสกร
So it is a great opportunity for this year that we have the lantern float from the temple to Ubon Ratchathani,
ครับ
so that we can experience not only the